สวัสดีตอนเช้าวันพุธที่ 27 เดือนกันยายน พ.ศ. 2566 สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นับแต่มื้อนี้วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ตื่นขึ้นมาวันนี้นะคะ วันพุธสีเขียวค่ะ ตื่นขึ้นมาก็รับคลอโรฟิลจากต้นไม้สีเขียวแบบสดชื่นสบายสบายนะคะ วันนี้ค่ะ อุณหภูมินะคะ 15 องศาค่ะ มองไปบนท้องฟ้านะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ส่องแสงให้เห็นเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ท้องฟ้าอึมครึมหมดเลยนะคะ มองข้างบนนะคะ ท้องฟ้าเนี่ยค่ะ ไม่มีพระอาทิตย์ส่องแสงให้เห็นเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเลิกงานตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นแจ่มใสแจ่มใสนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผู้ปกครองพาเด็กไปโรงเรียนนะคะ ปั่นจักรยานไปด้วยอยู่ข้างๆที่ทำงานนี่ค่ะ นี่ค่ะ บริเวณข้างๆที่ทำงานนี่นะคะ ก็มีโรงเรียนผู้ใหญ่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนอาคาเดวาเลยค่ะ เป็นโรงเรียนคอมวุกนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุเรนทิวนานี่ค่ะ ผู้คนมาเรียน SFI นะคะ ใครมาที่ประเทศสวีเดนจะต้องมาเข้าโรงเรียนคอมวุกหรือโรงเรียนผู้ใหญ่หรือเขาเรียกว่าไปเรียน SFI ค่ะ เพื่อให้สามารถพูดภาษาสวีเดนได้เพื่อที่เราจะได้ทำงานได้ที่ประเทศสวีเดนค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นฐานเป็นภาษาอังกฤษมาก่อน ก็จะได้เปรียบคนอื่นนะคะ เวลามาเรียนตรงนี้ก็จะสบายนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็กำลังทำการสอนนักเรียนอยู่ค่ะ ข้างในนะคะ คุณครูกำลังการเปิดทำการสอนนักศึกษานะคะ ผู้ใหญ่ค่ะ อยู่ข้างในนี่นะคะ การที่จะมาเรียนที่นี่ต้องจองด้วยนะ จองคิวค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเข้าโรงเรียนได้เลยนะคะ เราจะต้องไปที่จังหวัดของเราเองค่ะ แล้วทางจังหวัดจะเป็นการคัดกรองว่าจะให้เรียนที่ไหนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เขียนว่า Vuxenutbildning ค่ะ Grundläggande Gymnasium ค่ะ นี่แหละคือโรงเรียนนะคะ Vuxenutbildning Grundläggande Gymnasium ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นโรงเรียนผู้ใหญ่ไปถึงระดับมัธยมด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศนะคะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมีการสอนด้วย จะมีการสอนช่างตัดผมด้วยนะคะ Yrkesutbildning frisör ค่ะ สอนทั้งช่างตัดผมด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้สอนหลายอาชีพด้วยค่ะ อยู่โรงเรียนผู้ใหญ่นี่นะคะค่ะ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆ อากาศแจ่มใสนะคะ บริเวณข้างในนี่นะคะ ดูด้านในค่ะ ผู้คนกำลังพากันเรียนหนังสือนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ อยู่ข้างในนี่ค่ะ เรียนหนังสืออยู่นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่มีผู้ใหญ่นั่งเรียนหนังสืออยู่ข้างในเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆเอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากนะคะ อยู่ที่ประเทศสวีเดนตอนเช้าๆ กิจวัตรประจำวันของการตื่นขึ้นมาตอนเช้า หลังจากเลิกงาน ไลฟ์สดไลฟ์เรียว แล้วก็ฝากความคิดถึงเพื่อนๆ คลิปเรียวทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาความสดชื่นเบิกบานของตอนเช้ามาฝากนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สดชื่นแจ่มใสเบิกบาน ทำอะไรประการใดก็ขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการทุกๆคนนะคะ สดชื่นแจ่มใสแจ่มใสค่ะ สบายสบายจ้า ยิ้มรับวันใหม่ แบบสดชื่นแจ่มใสไปด้วยกันนะจ้า